สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับแม่หมีใน EP ที่ 8 นะจ๊ะ ค่ะวันนี้นะก็จะพาไปฮานอตกันอีกครั้งค่ะ แล้วก็แวะไปตลาดปลาด้วยนะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปนอนบ้านคุณยายเราก็เลยจะทำอาหารเลี้ยงญาติๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงตามแม่หมีมาได้เลยนะจ๊ะ กับตลาดปลาจ้า ตามมา เฮ้ย <laughs>
สำหรับฮานอตเนี่ยแม่เคยทำคลิปแยกไปแล้วเนาะวันนี้ก็เลยจะขอพาข้ามมาที่นี่เลยค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับคนเอเชียนะคะเพราะว่ามีของเอเชียขายเยอะมากเลยชื่อร้าน Oriental ตั้งอยู่ในเมืองโครนิงเงินค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างจ้า สำหรับผักผลไม้เนี่ยบอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะยิ่งทุเรียนนี่คือแบบว่าเห็นราคาแล้วจะกล้ากินไหมเนาะ สำหรับใครที่อยากจะได้อะไรเนี่ยมาที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะคะพวกสินค้าแบรนด์ไทยต่างๆก็มีเยอะเลยค่ะ มาม่าเนี่ยก็มีของไทยหลายยี่ห้อนะ
1 2 3 4 5 6 6 ลูก
6 ลูก7 ยูโร
7 ยูโร
เน่าแล้วก็มี อันนี้3 ลูก 3 ยูโรกว่า
เนี่ยสตอแพงมาก
ตั้งแต่มาเนี่ยเจอแต่มาม่ารสไก่ค่ะไม่มีรสหมูสับนะทุกคนส่วนสินค้าแบรนด์ไทยอื่นๆเนี่ยก็เห็นอยู่หลายอย่างเลยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเนาะ นี่มีคนอร์มีผงชุบทอดรสต้มยำอะไรแบบเนี้ยทุกคนไหตี้เหล่าก็มีนะแต่ว่าแม่ลองดูแล้วหารสเนื้อไม่เจอค่ะอันนี้เศร้ามากน่าจะตุนจากเมืองไทยมาเยอะกว่านี้แล้วตรงนี้จะเป็น station ญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างครบแล้วก็หลากหลายนะคะราคาสินค้าก็จะมีแบบถูกบ้างแพงบ้างปนๆกันไปนะทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับร้านอื่นเนาะแต่ว่าร้านนี้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มีครบนะคะ นี่เรียกได้ว่าถ้าคิดถึงบ้านมาที่นี่ก็ได้อะไรที่ถูกปากคุณลินนะกลับไปกินแน่นอนจ้า น้ำจิ้มสุกี้เพียบ น้ำพริกเผาก็มีเด้อ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะไปตลาดกันต่อค่ะที่ตลาดเนี่ยเขาไม่ได้มีขายทุกวันนะทุกคนก็คือจำวันไม่ได้แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี3วันแต่ที่แน่ๆวันที่ไปนั้นก็คือวันศุกร์นะคะแล้วก็อยู่ในเมืองโครนิงเงินเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้วิวข้างทางเนี่ยก็จะดูแปลกตาหน่อยนะคะเพราะว่าโครนิงเงินน่ะเป็นเมืองใหญ่กว่า วิวเมืองต่างๆที่แม่เคยถ่ายมาให้ทุกคนดูเนาะก็จะเห็นว่านี่จักรยานจอดเพียบเลยนะ มีศูนย์ว่าการนะตรงเนี้ย
Where is here? Groningen.
ศูนย์ว่าการอำเภอ
Oh.
ซึ่งวิวต่างๆอ่ะมันก็จะดูแบบรถเยอะ ดูมีความเป็นเมืองมากขึ้นนะ เพราะว่าที่เราอยู่จริงๆอะบ้านเราอะมันเป็นหมู่บ้าน แล้วก็ตามเมืองใหญ่เนี่ยมันก็จะมี college มีมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยผู้คนที่นี่ก็เลยจะดูแบบมีคนหนุ่มสาวเยอะกว่านะคะ แถวบ้านแม่เนี่ยก็มีแต่คนแก่กับเด็กนะ ถึงตลาดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือทุกคนเริ่มหิวกันนะคะ ก็เลยพยายามจะหาร้านนั่งกินกันก่อนนะ ทุกคนก็ดูบรรยากาศพร้อมกันไปด้วยเลยนะจ๊ะ พอเดินไปเนี่ยพวกร้านต่างๆก็คือแบบค่อนข้างจะคนเยอะเนาะ ไม่มีที่นั่งเลยเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากก็เลยตัดสินใจไปนั่งกินปลาทอดกันอีกเหมือนเดิมค่ะ นี่ เหมือนจะเป็นอาหารยอดฮิตเลยนะ แม่สั่งเป็นแซนด์วิชแซลมอนรมควันมานะตั้ง4ยูโรเนี่ย ส่วนปลาทอดกล่องนี้เนี่ย7ยูโรนะคะทุกคน ก็คือแบบเห็นแซนด์วิชแล้วเศร้ามาก ผักไม่มีเลยอะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้ก็คือท้องฟ้าเปิดมาก มีแดดอุ่นๆนะ แม่ชอบอากาศแบบนี้สุดๆเลยค่ะทุกคน สำหรับที่ตลาดเนี่ยสินค้าที่ขายก็คือมีหลากหลายเลยนะคะ ร้านไก่ ร้านผักผลไม้ ปลาอาหารทะเล ชีส เยอะไปหมดเลยค่ะ มีอยู่หลายร้านเลยนะคะ ก็คือมาที่นี่ก็ถือว่าครบนะ ส่วนราคาเนี่ยถูกกว่าเข้าห้างเยอะมากเลยค่ะ แต่อาหารทะเลบ้านเขาอะส่วนตัวนะขอบอกจริงๆว่าสู้เมืองไทยไม่ได้นะ โดยเฉพาะปูเนี่ยไม่มีอะไรสู้ปูม้าบ้านเราได้แล้วจ้า วันนี้ได้ปลาแซลมอนมา2ตัวนะคะ เพราะว่าตัวหนึ่งมันหนักประมาณ2โล7ค่ะ ราคาอยู่ที่กิโลละ เกือบ12ยูโรนะคะ ก็คือสั่งให้เขาเนี่ยตัดหัวลอกหนังได้แบบเหมือนที่เราไปแมคโครเลย แล้วก็ได้ปลาสดๆมานะคะ อร่อยมากจ้า เสร็จแล้วก็เดินไปดูผลไม้ดูนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ ตามมาดูบรรยากาศด้วยกันจ้ะ
เอ๊ะ สนุกไหมคะ ฮะ
ผลไม้ก็เยอะเหมือนกันค่ะราคาเนี่ยจะถูกกว่าในห้างอย่างที่บอกนะคะ
เออสวยสวย
แต่ว่าในห้างเนี่ยเขาค่อนข้างจะเลือกมาแล้วเนาะ ดังนั้นถ้าเราจะซื้อที่ตลาดเนี่ยเราต้องเลือกของดีๆนะ
แยมใบเหลืองอย่างนี้มะนาว
ไม่อย่างนั้นอาจจะได้แบบของช้ำๆได้ค่ะ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินที่นี่เนี่ยแม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ ถึงเขาจะเป็นเหมือนแบบตลาดเคลื่อนที่แผงลอยอะ แต่ว่าก็สามารถใช้บัตรได้มีเครื่องรูดบัตรทุกร้านค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ ยังไงตามมาชมบรรยากาศด้วยกันต่อเลย ค่าจอดรถ 2 ชั่วโมง 4.5 ยูโรค่ะ เขาจะมีตู้แบบนี้เอาไว้ให้เราจัดการได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แวะเข้ามาดูแล้วจะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็จะดีใจมากๆจ้า ขอปิดคลิปวันนี้ไว้ด้วยวิวเมืองโคนิงเงินนะคะทุกคน ถ้ายังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ